ฉันไม่สามารถคิดบวกได้เลย เพราะว่าฉันยังอยู่ในสังคมที่มีแต่คนคิดลบๆ วันนี้เราฝึกตัวเองไม่ได้หรอกเจอแต่คนคิดลบ เราจะต้องรอให้เราเนี่ยไม่อยู่กับคนอย่างแบบนี้แล้วถึงจะมาเริ่มฝึกตัวเอง ถ้าวันนี้เราบอกว่า รอให้เราคิดบวก โดยที่เราต้องรอให้คนรอบข้างเราอ่ะเขาเป็นบวกก่อนอ่ะ เราไม่สามารถที่จะเป็นคนคิดบวกได้เลย คนคิดบวกเนี่ยจะต้องอยู่ที่ไหนก็ได้ ทุกอย่างมันต้องเป็นบวกสำหรับเราด้วยความคิดหรือทัศนคติของเรา เราจะต้องเป็นคนคิดบวกไม่ว่าเราเจออะไร เราจะมองว่ามันดีเสมอ มันดียังไง เราไม่ได้มองแบบโลกสวยงามแต่เรารู้จักหาข้อดีอะถ้าเรารู้จักมองทุกเรื่องให้เราบวกได้ แสดงว่าเรากำลังยกระดับตัวเองให้สูงขึ้น เมื่อเรายกระดับตัวเองให้สูงขึ้นคลื่นพลังงานเราจะไปอยู่ด้านบน เมื่อเราไปอยู่ด้านบนจะเป็นสภาวะที่เราไม่กดดัน สภาวะชิลๆสภาวะสบายๆ เมื่อเรามีสภาวะแบบนี้ เราจะไม่วิ่งไล่ล่าหาเงิน เพราะว่าเราจะมีความสุข พอมีความสุขแล้วเนี่ย คลื่นเนี่ยมันเป็นคลื่นที่ตรงกับเงิน พอตรงกับเงินเดี๋ยวเงินจะ เข้ามาหาเราเอง ด้วยวิธีการวิธีใดหนึ่ง เช่นขายของได้ โดยไม่มีสาเหตุ อยู่ๆก็มีเพื่อนเอาของมาให้ เอาของกินมาให้